สวัสดีครับ ป้าเพื่อนๆมาเที่ยวในห้วยกลางบ้านกันเหลาว่างๆวันนี้ป้ามาตกตามหม้อหน้า ด้วยกันเบ็ดตั้งหลักคำครับผมมาต้องคนน้องเจ้านายครับ
สวัสดีกับผมผมน้องนายกับผม
มาทำไรวันนี้น้องนาย
มาตกปลาครับ
มาตกปลาในในกันเบ็ดใจกันเบ็ดเป็นเรือ
ใจกันแบตที่มันเป็นต่างกำครับมันจะ
ในเหล่ตาที่เหล่ตาตามันตาได้ไหน
โอเคครับ ตานี่ครับเกี่ยวเดือนไว้แล้วครับ เกี่ยวเดือนไว้แล้วเกี่ยวเดือนไว้แล้วครับ
นี่กับผมใจใจเดินแดงกับ โอ้หลงเล่ที่ไปเจ้านายหลงเล่หลงนายหลงเล่
โอเคครับผม
ลงไปแล้วครับ ใจใจเดินแดงครับผม มีตัวไม้รู้ครับตามหม้อหน้าได้ยังครับ ตามหม้อหน้ามา ติดมาแล้วกับปลาเนี่ย <laughs> ได้ปลาเนี่ยครับ
มันป่าไปเกี่ยวกันครับผม
อ่าบึงบึงนี่ตัวเล็กก็ได้ปลาเนี่ยเลยครับผม ไม่ปลื้อครับผมไม่แล้ว เอาเอิญเอาเอิญเอาเอิญ ลุ้นกันโตครับผม
หม้อกับมันหม้อกับ
ไม่อะไรอยากให้เป็นขวัญตากับผมไหม
ไปดูครับ
ไม่เลยพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วครับผม เออเมื่อกี้ได้มาตามที่ตัวแล้วนี่ได้ได้มาเต็มแล้ว ปลาหม้อหน้าครับผม ตัวช่วยช่วยเดียว โอ้น้องน้องนายรถ
ครับผม
กับได้กับผงนี่ไปเดี๋ยวได้มา ตามที่ตัวละตามตัวละ ลุ้นกันโตครับผม น่ามาลาวพี่น้องเออปลาหม้อ นี่ครับ ได้เจ็ดแปดตัวแล้วเลยครับผม เดี๋ยวปลาปลาก่อนครับ ดุนแล้วครับผม อ่าพวกนายก็หนองใน ก็เหมือนเดิมครับผม อยู่ริมเก้าแล้วครับแก่ๆบ้าน ในกูยางใน รองกล้วยครับผม มีปลาพุดกับเก๋ๆ